ว้าวๆๆ จันจิ โชว์ภาพหายาก หวานออกสื่อ ลงรูป มาริโอ้ ถึงจะคบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปีแล้ว สำหรับคู่รักของพระเอกหนุ่มโอ้ มาริโอ้ เมาเร่อกับหวานใจสาวสวยจันจิ จันจิรา จันพิทักษ์ชัยแต่กลับไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่กันสักเท่าไหร่ รวมถึงโมเมนต์หวานๆที่แฟนคลับลุ้นว่าจะมีโผล่มาสักครั้งให้ได้ร่วมชื่นใจแต่ก็ไร้แววลงสักภาพ ล่าสุดคู่นี้ก็แอบมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้ยิ้มตาม อยู่เล็กๆพอหอมปากหอมคอ เมื่อสาวจันจิ ได้ลงไอจีสตอรี่เป็นภาพของเธอที่เล่นกับน้องหมา และมีภาพของหนุ่ม มาริโอ้ ที่กำลังอุ้มน้องหมาด้วยเช่นกัน แม้จะไม่ใช่รูปคู่ แต่ก็รู้เลยว่าคู่นี้เขาก็หาเวลามาเติมรักให้กันตลอด เรียกว่าไม่หวือหวาแต่ยาวนานจริงๆ